หลายคนครับโอป้าเชื่อว่ามีเป้าหมายในชีวิตครับ แต่ทำไมเราถึงไม่ทำในสิ่งที่เราต้องทำหรือทำไมเราไม่ทำในสิ่งที่เราควรทำทั้งหมดนี้นะครับมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดที่ทำให้เราทำหรือไม่ทำสิ่งสิ่งนั้นก็คือ emotion ครับหรืออารมณ์ สภาวะอารมณ์ที่ไม่เหมาะสมทำให้เราไม่พร้อมที่จะลงมือทำเคยเป็นไหมครับที่เราบอกว่าเฮ้ยวันนี้เซ็งไม่มีอารมณ์ไลฟ์สดเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน วันนี้เซ็งขี้เกียจอ่านหนังสือเอาไว้ก่อนก็แล้วกันวันนี้เซ็งขี้เกียจทำโปรเจกต์ของเจ้านายเดี๋ยวไปทำพรุ่งนี้ก็แล้วกัน แล้วสุดท้ายพอเราผัดวันประกันพรุ่ง เราบอกว่าเดี๋ยวก่อนรอก่อน มันกลายเป็นว่าเราสร้างอุปนิสัยหรือ habit ให้กับตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นพอเราเกิดสภาวะอารมณ์ก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับก็คือมี action ตามมาก็คือมีการกระทำการกระทำทั้งหมดขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะสำเร็จในเป้าหมายแบบเร็วๆและแบบไปแบบราบรื่นนะครับ คุณจะต้องพยายามรักษาสภาวะอารมณ์นะครับ สภาวะอารมณ์ที่เหมาะสมนะครับ ที่เราสามารถสร้างมันเองได้ในทุกๆวันคือ คลื่นอารมณ์ของความปิติยินดี ยกตัวอย่างเราอาจจะฝึกแบบนี้ง่ายๆก่อน เช่น เวลามีใครได้เงิน เวลามีใครขายของดี เวลามีใครประสบความสำเร็จ คุณก็ลองฝึกในเรื่องนี้ดูครับ ในการที่จะบอกว่า เฮ้ย ฉันยินดีกับเขาด้วย หู เขาขายดีใช่ไหม ฉันก็ขายดีแบบนี้เลย เราต้องดีใจเกินเบอร์ครับกับคนเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อันแรกคือการฝึกปิติยินดีก่อนได้ อันที่สองครับในการสร้างอารมณ์เชิงบวก ฝึกในเรื่องของการสำนึกรู้คุณของคุณครับ ยกตัวอย่างเช่น การขอบคุณสรรพสิ่งที่มีอยู่ เพราะอะไรครับ ทุกวันนี้ทำไมคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดถึงมีการขอบคุณ เวลาที่เราขอบคุณสิ่งที่เรามีนะครับ วันนี้ มันกฎแรงดึงดูดมันไม่ใช่แค่ว่าการที่เราไปสร้างหาอะไรข้างนอก แต่มันเป็นการใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดผลลัพธ์อีกครั้งนะครับ การใช้กฎแรงดึงดูด มันไม่ใช่ว่าคุณไปหาในโลกข้างนอก แต่คุณจะต้องเอาโลกข้างในเนี่ยทำให้มันมั่งคั่ง เช่น เราขอบคุณร่างกาย เราขอบคุณบ้าน ขอบคุณเสื้อผ้าที่เราได้สวมใส่นะครับ ขอบคุณข้าวที่เราได้กิน ขอบคุณผู้คนที่สนับสนุนเรา อันนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อคุณสามารถปล่อย vibration ในเรื่องของคำขอบคุณได้แล้ว คุณรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณมี คุณรู้สึกดีกับบ้าน กับเงิน กับรถที่คุณมีนะครับทำให้คุณนะครับ อารมณ์ดี แทนที่คุณจะไปโฟกัสบอกว่าโอเค เงินหายาก ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่มีประสบการณ์ ฉันไม่มีทุน หรือฉันไม่มีอะไรเลยชีวิตฉันขึ้นกับโชคชะตาตอนนี้มันเหมือนกับปีชงหรือเปล่า แทนที่คุณจะไปโฟกัสอย่างนี้ แต่คุณกลับรู้สึกดีกับเสื้อผ้าที่คุณได้ใส่ บ้านที่คุณได้อยู่ อาหารที่คุณได้กิน ผู้คนที่เขาสนับสนุนคุณ เมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเองได้เมื่อไหร่บ่อยๆ แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการปิติยินดี หรือการสำนึกรู้คุณนะครับ มันจะช่วยสร้างอารมณ์เชิงบวกให้กับคุณ เพราะหลายคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยการสร้างอารมณ์เชิงบวกต้องหัวเราะอย่างเดียวไหม บางทีการขอบคุณก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองนำแบบฝึกหัดนี้ไปฝึกใช้ ใครคิดว่าจะทำพิมพ์มาเลยครับว่าฉันจะทำยังไงฝากกดติดตามเพจโอปป้าอีสานไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ